สมาชิกแก๊ง ว้าเวครับ RCA ครับ
บอกจะวิ่งสนุกสนุก
ครับมาอีกแล้วครับสมาชิกแก๊ง
ไหนบอกจะวิ่งสนุกสนุก
สนุกครับสนุก ครับวันนี้วิ่งซิตี้รัน ของกกท.นะครับ Amazing Thailand City Run กับชาวแก๊ง ว้าเว ครับพบกับช่อง My Lam เด็ดวันนี้วิ่งซิตี้รันของกกท.จัดขึ้นนะครับ Amazing Thailand City Run นะครับ ก็เริ่มสตาร์ทที่ ศาลพระพิฆเนศ ห้วยขวางนะครับตอนนี้วิ่งมาได้ 500 เมตร ก่อนหน้านี้ฝนตกหนักมากครับ ต่อเพื่อนๆเริ่มทยอยวิ่งกันแล้วครับ ไปชมกันเลยครับ ไปก่อน พี่ทัศน์กับพี่มีนนะครับ ครับตอนนี้ถึงหน้าเอสพรานาดนะครับ รอน้องในกลุ่มสมาชิกในกลุ่มก่อนนะครับจิก้า ไปเริ่มที่พระพิฆเนศใหม่เมื่อกี้ ลืมกดสตาร์ทครับ อ้าวมาแล้วครับอีกคนหนึ่งพี่นุ้ยครับ
พี่น้อยไปไหนมา
มันไม่คอนเน็ก
มาอีก2คนละครับ
ไปยัง
พี่ก้ากับพี่คม
ได้เท่าไหร่410
โอ้โห ได้เยอะกว่าคนอื่นทุกคนนะ
อ้าวเหรอของพี่ไม่ขึ้นเหมือนกันแต่พี่ไม่กลับไป
ครับตอนนี้ได้แต้มจุดแรกนะครับ200นิดๆ
มันจีมันกดพูดมัน
time trial จุดแรกครับ พี่คม พี่เอแล้วก็มีน พี่ทัศน์ แล้วก็มีพี่นุ กับ แอดป๊อปครับ
ตัวต่อป่ะ
ครับถึงกระทรวงวัฒนธรรมตอบคำถามครับ ใครเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมครับ ก็คุณอิทธิพลคุณปลื้มนะครับ300แต้มครับ ตอนนี้วิ่งมาเจองานวิ่งด้วยนะครับ ไม่แน่ใจว่างานวิ่งไหนครับ กำลังจะไปยูโทเปียครับ เพิ่งกดนาฬิกาครับได้2 กิโลครับ
อุ้ยอ่ะ
ผ่านโชว์ดีซีครับตอนนี้สมาชิกแก๊ง ว้าเวครับ RCA ครับ
บอกจะวิ่งสนุกสนุก
ครับมาอีกแล้วครับสมาชิกแก๊ง
ไหนบอกจะวิ่งสนุกสนุก
สนุกครับสนุกสนุกแล้วก็เหนื่อยไปด้วย ก็จะเสียเวลาตรงที่ ตาม เก็บจุดต่างๆก็ ตอนนี้ก็รถก็เริ่มวิ่งเยอะแล้วครับข้ามถนนก็จะ อันตรายนิดนึง วิ่งซิตี้รันต้องดูจราจรให้ดีครับ
เลี้ยวขวา เนี่ยไงเลี้ยวขวา
เรียบคลองแสนแสบอิตันไทยเหรอ
ใช่อ๋อ
พี่ก็ไม่ได้กดเลยนะปล่อยมัน
ครับตอนนี้ ถึงอีตันไทยครับเป็นท่าเรือ
ไปไหนนะ เหลืออีก
ได้แล้วผมได้อยู่ข้างบนแล้วครับ
แค่จะว่ายน้ำแล้ว
ของผมอยู่ข้างบนได้แล้ว
100 เมตรอ่ะ
เราเก็บอย่างเดียวเองไม่ได้
ไปจุดต่อไปครับมสวครับ
ได้ไหมได้แล้ว
ครับเก็บแต้มเสร็จตอนนี้ก็ดูรู้ต่อไปครับ ว่าจะไปไหนกันแน่
ย้อนไปด้านโน้น
ไปทางโน้น
ไปทางโน้นแล้วเดินเลาะริมคลอง
ครับตอนนี้ก็วิ่งมาถึงมสวครับ
จุดพักแป๊บนึงนะคะ
ครับพัก
เหนื่อย
วิ่ง 50K ซิตี้รันนี่แหละพี่
เหนื่อยมาก
ในเมืองนี่แหละ
สนุกมากไหมพี่
8 กิโลกับชั่วโมงกว่า
น่าจะ 3,000 แต้มขึ้นแล้วมั้ง
1,300 ครับ 1,300 แต้ม
กี่ชั่วโมงแล้ว
ชั่วโมง
1,200ครับ1,200
โอ้ยมี
เสื้อแจ็คเก็ตน่าจะเปลี่ยน
อันแรกที่ไม่ได้ไงอันแรกที่ไม่ได้
น่าจะเปลี่ยนแผนจากเสื้อแจ็คเก็ตเป็นผ้าบัฟแทนแล้วครับ
นี่เราผ่านไปประมาณชั่วโมง 40
แค่ไม่ล้มปากแตกก็ดีใจแล้วค่ะ
ก็ไปกี่ก็1 2 3 4ถึงแล้ว
ไม่งั้นก็นี่ไง1 2 3แล้วก็มาแยกนี้เลย ได้ไหมมาคุยแผนก่อนไปทางไหนต่อ
ไปมาสว
ไม่ใจเย็น
แล้วก็วิ่งไปนานา
ใจเย็น
เพราะจุด time trial มันที่นานานะคะ
ไม่กำลังวางแผนกันใหม่ว่า
ถ้า time trial แล้วเธอคิดว่าเธอจะวิ่งได้กี่คะแนน
อย่างน้อยต้อง300อ่ะ
ได้หรือเปล่า
เมื่อกี้วิ่งกันมาได้เท่าไหร่
เพราะเมื่อกี้พี่หยุดตอนจีทักด้วยไง ใช่
จีมาทางแล้วมันก็ไม่กลับไปวิ่งไป
จีทักจีร้อนลนแล้วก็วิ่งกลับมาวิ่งใหม่
5,000ยังครับ 5,000ไหม5,000 1,500ว่าไปอย่างพี่ อ๋อตอนนี้ที่มสวครับนักวิ่งมาเก็บแต้มกันเยอะมากเลยครับ นี่ครับหลายกลุ่มเลยครับ
ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน
มสวมาเก็บพอยต์กันเยอะครับ
ไปท่าเรือครับ ไปท่าเรือเลย ท่าเรือเลย นู่นด้านหลังด้านหลังด้านหลัง ไอเอานี้ ใช่ถ้าไม่ทันท่าเรือนะครับ
เราไม่ไปท่าเรือดีกว่า
ถ้าเราไม่ไปท่าเรือเราต้องออก
ไปท่าเรือคนเยอะจะวิ่ง
อันนี้100 เดียวครับ100 เดียว100 เดียว
ครับป่ะ ริมคลองคนเยอะครับต้องวิ่งเร็วครับ มันทางแคบครับ จุดนี้ใช้ความเร็วครับ สุดยอดเลยครับ ระวังลื่นนะครับ ได้แล้วนี่อ้าวไม่ใช่ <laughs> โอ้น้ำโทษนะครับ อีแตะได้ โอ้โห เพจไหนเนี่ย แตะซิ่งนะครับ พี่แซงเลยพี่ แซงเลยแซงเลย เมื่อกี้ริมคลอง จากมสวนะครับท่าเรือมสว สับทางแคบๆมาน่าจะเพจ5ต้นๆเพจ4เพจ5เลยแต่ลืมกด สตาร์ทครับ อดได้600-700 คะแนน ครับเข้ามาในแถวนี้ครับคาวบอยครับ นี่ทำการบ้านมาดีแล้วนะเนี่ย
คนเราต้องมุกออน
คาวบอยครับคาวบอย ขึ้นยังพี่ ตรงไหนอ่ะ
นี่ไงกำลังจะซื้อไก่เลยเนี่ย
ครับมาอีกจุดแล้วครับ ตอนนี้ถึง การไฟฟ้าครับ แถวคลองเตยครับ ข้างหน้าก็จะเป็น สวนลุมครับ ตอนนี้สมาชิกกำลังข้าม สะพานลอยมานะครับบางสมาชิกก็อยู่ข้างหลังนะครับ เดี๋ยว ต้องชะลอรอกันก่อนนะครับ300 point สุดท้ายครับสวนลุมครับ300 point สุดท้ายครับไม่ได้ 3,000 แต้มตามเป้านะครับเพราะลืม กดสตาร์ท ตอน ตามเอา ท่าเรือมสวครับ
งานขอบคุณด้วยได้แล้ว โอ้ย
สวนลุมครับ
งานสยามรัฐพิพิธภัณฑ์
กับเพื่อนๆ
ไม่ได้พี่
300แต้มสุดท้ายครับน่าจะ 3,000 อัพทุกคนใช่ไหมครับ
ไม่ได้ครับไม่ถึง
3,000
อ่านสุดท้ายไม่ได้เอาให้ทัน
ครับจบภารกิจที่สวนลุมครับเก็บไปได้ 2,887 ขาดไปนิดหน่อยครับเดี๋ยวชวนพี่นุ้ยมาแก้ตัวเย็นนี้ครับ
พี่หลวงพี่หลวงพี่หลวงเจอพี่หลวงมา
<laughs> จบภารกิจ ส่วนมากก็จะ 3,000 แต้มขึ้นครับ
พี่เดชเท่าไหร่พี่เดชเท่าไหร่
2,800 เองครับ
พี่เดชพลาดพลาดพลาด
ได้ผ้าบับก็พอครับ พลาด วางแผนเยอะเกินไปครับ สะดุดแผนตัวเอง ครับตอนนี้ก็วิ่ง จบ รูทเรียบร้อยแล้วนะครับ เรียบร้อยแล้วครับจบ การวิ่งซิตี้รันนะครับ
ต่อไปก็ภารกิจโล